ค่ะและสนามนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสนามค่ะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสนามที่น้องๆนักศึกษาค่ะ แล้วก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยรวมถึงประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้ความสนใจแล้วก็สนามนี้เป็นสนามที่ทุกคนเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ ทุกคนหน้าตาสดใสค่ะ แล้วก็วิ่งอย่างมีความสุขค่ะ รวมถึงมีการพูดถึงเรื่องของการที่จะไม่ทนต่อการ สูบบุหรี่นะคะ การบริโภคสุราหรือว่าแล้วก็ยังไม่ยอมรับในเรื่องของการบูลลี่กันด้วยนะคะ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ค้นพบในสนามวิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็น้องๆร่วมกันค่ะทำกิจกรรมต่างๆ มากมายค่ะ ตลอดเส้นทางวิ่งสวยงามค่ะ ปลอดภัยในเชิงของทางการแพทย์ในรูปแบบของเส้นทางการวิ่งนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ ในการร่วม ออกแบบเส้นทางนะคะ ให้ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ยังมีทีมแพทย์ ทีมนักศึกษาค่ะ เข้ามาช่วยทำให้ สีสันของงานในวันนี้ค่ะดีขึ้นค่ะ แล้วก็สนุกตื่นเต้น อยาก มีเขาเรียกว่ามีความสนุกในการวิ่งค่ะขอบคุณค่ะ